ทำยังไงดี เราเนี่ยเป็นลูกค้าแล้วก็ไปซื้อภาพในเว็บสต็อกมา จ่ายเงินเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ภาพที่เราซื้อเนี่ย เป็นภาพบุคคล หรือว่าพูดง่ายๆ กรณีดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นน้องนางแบบผู้หญิงนะครับ เขามาเห็นแอดโฆษณาสื่อนั้นที่มีภาพน้องเขาอยู่ด้วย แล้วเขาไม่พอใจ เขาอยากให้ลบออก สรุปว่า มีวิธีแก้ไขหรือว่าหาทางออกยังไง ก็มีกรณีดราม่าขึ้นมานะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะผมไปเจอในกลุ่ม วงการขายภาพออนไลน์นะครับ เขาก็มีเคสกรณีตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับ จริงๆเคสกรณีตัวอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นมา ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับ รวมๆแล้วน่าจะ 10 ครั้งได้ที่ผมเท่าที่ผมรู้อะนะ มันเคยเกิดเคสอย่างนี้มาบ่อยครั้ง แล้วก็ผมก็นั่งศึกษานั่งอ่านนะครับ ว่าเฮ้ยแล้วมันจะหาทางออกอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเคสกรณีที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งก็คือลูกค้าเนี่ยเข้าไปซื้อภาพสต็อกในเว็บสต็อกเว็บหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาพที่เขาซื้อมาเนี่ยเป็นภาพนางแบบผู้หญิงนะครับเป็นน้องนางแบบผู้หญิงนะครับเขาก็ซื้อจ่ายเงินถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่พอเขาเอา ภาพเหล่านั้นเนี่ยภาพน้องคนนั้นเนี่ย มาทำ ad เรียบร้อย เอาไปแบบว่าลงตามสื่อต่างๆ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสื่ออะไรนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องนางแบบที่อยู่ในภาพเนี่ยเขามาเห็นนะครับ แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจ เขาไม่ได้อนุญาตให้เอาภาพเขาเนี่ยไปเผยแพร่ ทีนี้จะทำยังไง อันนี้จริงๆมัน เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยแล้วกันนะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ของผมเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่า ผมเนี่ยจะไม่ค่อยถ่ายรูปนางแบบคนไหนเลยนะครับในช่วงนี้ แต่ถามว่าในพอร์ตมีไหม รวมๆแล้วเนี่ย คือ ผมไปถ่ายนางแบบมาทั้งนางแบบนายแบบคือ แล้วเอามาส่งขายเนี่ยมีไหม มีนะครับ <laughs> รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ100รูปด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าขนลุกเหมือนกัน รู้สึก เสียวสันหลังนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ แต่ทุกเคสที่ผมไปถ่ายนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังมีมิตรสัมพันธ์ดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ที่ผมไปถ่ายเพียงแต่ว่า บางคนก็ไม่ค่อยได้ติดต่อแล้วแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องตรงนี้ครับ ถามว่ามันสำคัญตรงไหน การมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีนี่ควรเลยนะครับสำหรับน้องนางแบบที่เราเอามาถ่ายแล้วก็เราควรที่จะจริงใจกับน้องเขานะครับ เราบอกว่าโอเค พี่มาถ่ายรูปให้น้องฟรีๆนะ แต่พี่ขออนุญาตนะครับ นี่มีใบเราต้องมีใบ model release ให้เขาดูเลยว่าเนี่ยพี่จะเอาไปขายภาพในแบบว่าภาพน้องเนี่ยอาจจะโดนซื้อไปใช้ในสื่อต่างๆนะ ซึ่งเป็นสื่อที่เขาเรียกว่าสร้างสรรค์เนาะหนูไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมนะผมจะพูดประมาณนี้ แล้วก็ให้เขาเซ็นไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า มันจะรอดพ้นหมายถึงว่ามันจะไม่มีโอกาสที่จะวันหนึ่งจะเกมพลิกอะไรก็ได้เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่า เขาคิดยังไงกับเราพอ นานวันเข้านานวันเข้าอะไรเงี้ยเหมือนอ่ะไม่ต้องน้องๆหรอกทุกๆคนเพื่อนๆที่เราเอาไปเป็นแบบ แฟนก็ตามวันนึงเลิกกันอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงถ้าวันนึงเขาคิดอยากจะ เอาคืนเราอะไรเงี้ยนะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าผิดใจกันเนี่ย มันจะทำยังไงดีถูกปะแน่นอนครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยคือใบ model release นะครับ แค่ใบ model release ก็ไม่พอ นอกจากเรามีเรียบร้อยแล้วเราแคปเราเก็บไว้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ต้องมีตามมาผมว่านะก็คือผมเองเนี่ยเรื่องกฎหมายเลยผมไม่ค่อยรู้เลยแต่ผมคิดว่าวิธีการป้องกันตัวเองเนี่ย คือ1ใบ model release ใช่ไหมมีลายเซ็นน้องเขาเรียบร้อยยังไม่พอนะครับเวลาเราไปถ่ายน้องเขาเนี่ยให้เราเนี่ยคือถ่ายคู่กับน้องเขาเลยแล้วก็ยื่นใบ model release นั้นให้ดูเลยก็ได้แบบถ่ายแบบว่าเหมือนถ่ายรับรางวัลรับปริญญาบัตรอย่างนั้นอะ ให้เห็นทั้งสองคนเหมือนเป็นหลักฐานแล้วก็แชทในการนัดไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้ก็ควรมีนะผมว่านะ แชททุกๆอย่างนะครับการยินยอมทุกๆอย่างการคุยกันทุกๆอย่างแคปไว้ให้หมด นะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งก่อนนะครับ แล้วกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทางช่างภาพที่เขาถ่ายน้อง คนนี้แล้วเอาไปส่งขายได้คุยกับน้องเขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นเคสกรณีที่ไม่รู้จริงๆนะเราก็ไม่สามารถไปว่าช่างภาพเขาได้เหมือนกันเราก็ยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางแต่ว่าผมเอามาเป็นเคสกรณีที่แนะนำทุกคนแล้วกันว่าอย่างน้อยๆเราก็ควรจะบอกเขาตรงๆนะครับว่าได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เราก็อย่าไปฝืนนะครับเพราะเอาจริงๆนะ ภาพผมก็มีนะ <laughs> ภาพน้องหลายๆคนพอจะขายได้เป็นหลักสิบโหลดเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าจะไม่ได้ขายดีขนาดนั้นนะครับภาพแนวบุคคลของผมเนี่ย แต่มันจะมีภาพหนึ่งที่ เป็นภาพที่ผมลงเป็นภาพข่าวไม่ได้มีใบ model release นะครับเป็นภาพลูกค้าต่างชาตินะครับชาวต่างชาติมาพักในรีสอร์ทนะครับ ในรีสอร์ทแล้วผมก็ถ่ายส่งขายเป็นแบบว่าภาพข่าวก็ผ่านนะครับแล้วก็ขายได้แล้วด้วย อันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันพูดตรงๆเลยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันว่ามันสุดท้ายแล้วเนี่ยว่าทางเว็บสต็อกเนี่ยเขาจะปกป้องเราแค่ไหนผมไม่การันตีเลย สุดท้ายผมก็เลยหลังๆผมถ่ายรูปตัวเองนะครับรูปแฟนนะครับถามว่าผมเชื่อใจแฟนไหม <laughs> เชื่อใจครับผมเชื่อว่าผมจะคบกับแฟนได้นาน ถึงวันนึงถึงจะเลิกกันไปอะไรยังไงผมไม่รู้แหละผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทำอย่างนั้น <laughs> คือเรื่องแบบนี้มันพูดยากจริงๆทุกคนผมไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาทุกวันนี้ที่ผมทำอยู่ผมก็ถ่ายภาพตัวเองอย่างที่บอกตั้งกล้องอะไรเงี้ยถ่ายตัวเองบางทีก็ให้แฟนถ่ายให้เราก็ดูว่าผิวพรรณเราอย่างเงี้ยเข้มๆอย่างเงี้ยรูปร่างหน้าตาเราอย่างเงี้ยเราพอจะเล่นโทนไหนหรือว่าจะไปเล่นอะไรได้บ้าง ประมาณนั้นแหละหรือหลีกเลี่ยงผมชอบหลังๆชอบถ่าย close up นะครับก็คือเห็นบางส่วนของอวัยวะในร่างกายแต่ไม่ได้เห็นหน้าบ่อยๆนะครับเพราะว่าภาพที่เห็นหน้าก็ไม่ได้ขายดีอะไรนะครับ ของผมนะแต่ถ้าทุกคนอยากจะถ่ายจริงๆอ่ะผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาเราแค่เก็บแคปหลักฐานทุกๆอย่างไว้ว่าเรานี่นะเรามียืนยันว่าเราเนี่ยได้รับการยินยอมจากเขาแล้วอันนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งว่านี่ไงผมมีหลักฐานเขาก็น่าจะเอาผิดเราไม่ได้ละมั้ง คิดอย่างนั้นนะแต่ทางที่ดีรักษามิตรสัมพันธ์ที่ดีไว้ดีกว่านะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าแนะนำได้เนี่ยก็คือว่า เราชวนเขาไปถ่ายเราอาจจะเลี้ยงกาแฟเลี้ยงอะไรนะหรือว่านั่นแหละคือ รักษามิตรสัมพันธ์ตามแบบฉบับของตัวเองอ่ะพยายามประคับประคองไว้เพราะว่าเรื่องนี้นี่มันก็ <laughs> เป็นเรื่องที่ พูดยากเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่า ทางเว็บสต็อกแต่ละเว็บเนี่ยเขามีเงื่อนไขมีกฎเกณฑ์มีการกฎหมายสำหรับป้องกัน ปกป้องเรามากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ก็เอามาฝากไว้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะถ่ายนะครับ นางแบบนายแบบนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ